เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 13 มิถุนายน 2556 นะคะ ตลาดวันนี้ก็ยังดูอึมครึมต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่เข้าสู่กรอบของการปรับฐานค่อนข้างแรงนะคะ แต่เมื่อวานนี้จะพบว่าในระหว่างวันเนี่ยมีแรงเหวี่ยงอยู่ค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ มีปรับตัวลงมาแล้วก็มีดีดกลับขึ้นไปจนถึงในแดนบวกนะคะ แล้วก็ในท้ายที่สุดปรับลงมาอีกครั้งหนึ่งปิดลบไป กว่าเกือบ 20 จุดนะคะ ก็ปิดที่ 1,433.47 นะคะ ซึ่งก็ประเด็นหลักที่กดดันตลาดก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมนะคะ ความกังวลใจที่มีต่อ QE ของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างกดดันบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ก็หลาย ๆ แห่งปรับตัวลงค่อนข้างมาก แต่ว่าดูเหมือนว่าตลาดในกลุ่มทิปคือไทยแลนด์ อินโด ฟิลิปปินส์เนี่ยจะปรับลงค่อนข้างนำคนอื่นไปเยอะนะคะ แล้วก็ตลาดหุ้นไทยเองถือว่าค่อนข้างอิงทางด้านลบมาโดยตลอดนะคะ ในขณะที่เมื่อวานนี้ฟิลิปปินส์ปิดทำการ แล้วก็อินโดนีเซียเนี่ย ลบในระหว่างวัน แต่ว่าปิดดีดกลับมาอยู่ในแดนบวกกว่า 2% ทีเดียวนะคะ ก็ถ้าโดยรวมๆแล้วถือว่าในช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยคงมุ่งหน้าในการปรับฐานต่อเนื่อง แล้วก็ดูเหมือนจะมากกว่าตลาดอื่นด้วยนะคะ ในแง่ของบรรยากาศการลงทุนวันนี้เนี่ยเช้าวันนี้ตลาดเอเชียยังคงดิ่งลงหนักประมาณ 1-2% โดยเฉลี่ยนะคะ ยกเว้น ญี่ปุ่นนะคะที่ดิ่งลงมากเป็นพิเศษนะคะประมาณ 5% กว่าๆนะคะ ตรงนั้นก็คงเป็นผลสืบเนื่องจากเรื่องของการดีดตัวมาแข็งค่าของค่าเงินเยนนะคะ หลังจากที่ตัว BOJ เนี่ยไม่มีการดำเนินมาตรการด้านผ่อนคลายทางด้านการเงินเพิ่มเติมนะคะ ก็ทำให้ค่อนข้างไปเสริมความวิตกกังวลที่มีอยู่แล้วว่าสหรัฐกำลังจะถอน QE นะคะ ทางญี่ปุ่นก็ค่อนข้างเป็นไปในเทรนด์เดียวกันว่าอาจจะมีแนวโน้มไปในทางนั้นก็เลยทำให้ ตัวค่าเงินเยนเนี่ยดีดตัวแข็งค่าขึ้นมานะคะ ตรงนี้ส่งผลกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจของทางด้าน ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ยังมีประเด็นในเรื่องของตลาดบอนด์ที่ค่อนข้างจะผันผวนมากนะคะ แล้วทางรัฐบาลหรือว่าธนาคารกลาง ญี่ปุ่นเนี่ย BOJ ไม่ได้มีการออกมาตรการใดๆออกมาเพื่อดูแลนะคะ ตรงนี้ค่อนข้างสร้างความผิดหวังนะคะ ผลที่เกิดขึ้นจากการแข่งค่าของค่าเงินเยนเนี่ยก็ทำให้มีแรงขายออกมาในตลาดหุ้น ของญี่ปุ่นค่อนข้างหนักนะคะ ในทางกลับกันในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยในเชิงเปรียบเทียบก็เลยจะดูอ่อนค่าลงนะคะ การอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐตรงนี้เนี่ยทำให้บาทเนี่ยเริ่มทรงตัวได้นะคะ หลังจากที่อ่อนลงมาอย่างต่อเนื่องเป็นอยู่เหนือ 31 บาทต่อดอลลาร์ขึ้นไปนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะทรงตัวอยู่แถวๆนี้ได้เมื่อเช้านี้ ต่ำกว่า 31 บาทเล็กน้อยนะคะ แต่คิดว่าคงมีแรงเหวี่ยงอยู่ในกรอบเกาะแถวๆ 31 บาทต่อดอลลาร์นะคะ อย่างน้อยที่สุดก็มองในแง่ของการเริ่มทรงตัวของบาทไม่ได้ดูอ่อนค่าลงไปเร็วต่อเนื่องเนี่ยก็จะทำให้ ปฏิกิริยาเร่งต่อการขายของนักลงทุนต่างชาติอาจจะเริ่มชะลอลงได้บ้างนะคะ หลังจากที่มีการปรับพอร์ตออกจากตลาดหุ้นไทยไปอย่างต่อเนื่องค่อนข้างหนักหน่วงนะคะ เมื่อวานนี้ก็ยังคงขายสุทธิไปกว่า 5,855 ล้านบาทนะคะ ก็โดยรวมแล้วถือว่าปัจจัยลบยังครอบงำเป็นอันเดิมส่วนปัจจัยบวกค่อนข้างจะไม่ได้มีอะไรใหม่เข้ามานะคะเมื่อวานนี้ ในเชิงเทคนิคถือว่า 1440 ที่เป็นเส้นแนวรับ ค่าเฉลี่ย 200 วันเนี่ยถูกทำลายไปนะคะ ดิ่งลงไปแล้วก็ถึงแม้มีการดีดตัวขึ้นมาในระหว่างวันแถวแถว 1,450 กว่าแต่ในที่สุดก็ยืนไม่ได้ปิดต่ำกว่า 1,440 ลงมาตรงนี้ทำให้ภาพทางด้านเทคนิคก็ดูอ่อนแอลงไปอีกนะคะคาดว่า ในระหว่างวันวันนี้คงจะมีแรงเหวี่ยงอยู่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าคงจะอิงทางด้านลบเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นเราเน้นเรื่องของการถือพอร์ตให้น้อยเข้าไว้นะคะตอนนี้ก็ไม่ควรที่จะเกิน 25% นะคะแล้วก็รอดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ยืน 1440 ไม่ได้เนี่ย แนวรับถัดไปที่เรามองก็คือ 1,400 จุดนะคะน่าจะมีการทดสอบตรงนั้นแล้วถ้า คาบเกี่ยวไปจนถึงสัปดาห์หน้าแล้วในเรื่องของเฟดมีความชัดเจนขึ้นเนี่ยอาจจะมีการดีดตัวได้บ้างนะคะถ้าเราก็มองว่าถ้าลงไปแถวนั้นก็อาจจะมีดีดตัวสัก 40-50 จุดแต่ก็ยังไม่ใช่สัญญาณบอกว่าตลาดมีการพลิกฟื้นกลับมาพุ่งขึ้นได้อีกครั้งถ้าไม่ได้มีปัจจัยใหม่จากทางเฟดออกมานะคะแต่ว่าในทางเชิงลบเนี่ยน่ากังวลกว่านะคะถ้า 1,400 ยังรับไม่อยู่เนี่ยการปรับฐานก็คงจะเป็นมากกว่าที่เราคาดไว้นะคะเราเคยคาดไว้ว่าคงจะอยู่แถวๆ 1,440 จุดบวกลบตรงนี้ก็น่าจะ จบรอบนะคะแต่ดูเหมือนยังไม่ได้มีทีท่าในการจบนะคะถ้า 1,400 ซึ่งเป็นแนวรับที่ขยับลงไปอีกเล็กน้อยเนี่ยยังรับไม่อยู่เนี่ย แนวรับหลักถัดไปอยู่ที่ 1,320 นะคะก็ น่าติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะในช่วงนี้คือว่ากลยุทธ์หลักคือให้รอดูไว้ก่อนนะคะแต่ว่าในส่วนของหุ้นพื้นฐานดีหลายๆตัวเนี่ยราคาเริ่มน่าสนใจมากนะคะเพราะว่า ราคาที่ร่วงหล่นลงมาแรงแต่ว่าในเชิงพื้นฐานเองเนี่ยไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงไปนะคะเพราะฉะนั้นอัพไซด์จะเหลือมากกว่า 20% ไปเริ่มมีมากหลายตัวแล้วนะคะแล้วเราได้เลือกหุ้นที่มีอัตราปันผล ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงกว่า 5% เข้ามาด้วยนะคะก็แนะนำเข้ามาสำหรับการถอยรับนะคะก็คือตัว TKS นะคะ QTC แล้วก็ Delta นะคะส่วนหุ้นอื่นๆที่เคยถืออยู่ในพอร์ตเนี่ยแรงเหวี่ยงระหว่างวันทำให้มีขาดทุนมากกว่า 5% ในระหว่างวันก็ให้ตัดออกไปก่อนนะคะทั้ง NTV แล้วก็ตัว True นะคะหุ้นที่ติด Cash Balance นะคะที่ครบเกณฑ์ไปแล้วก็คือตัว VTE นะคะส่วนที่คาดว่าจะครบเกณฑ์นะคะคือตัว Mono นะคะ ITD แล้วก็ตัว Beauty ค่ะ ในส่วนของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะเช่นเดียวกันก็คือคงต้องตัดตัว True ออกไปก่อนที่เมื่อวานนี้มีข่าวเรื่องของ Moody's นะคะปรับลด Outlook ลงมาออกมาในระหว่างวันนะคะจากที่ดีดตัวอยู่ในแดนบวกก็ดิ่งลงค่อนข้างแรงนะคะลบลึกสุดก็ลงไปกว่า 20% ทีเดียวนะคะแล้วก็มีจุดกำหนดจุดตัดขาดทุนอยู่นะคะที่ 8.40 บาทก็ให้ตัดขาดทุนออกไปในระหว่างวันนะคะคงเหลือตัว BEC อยู่นะคะที่เป็นหุ้นเดิมที่เราแนะนำตั้งแต่ 4 มิถุนายนนะคะดูค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะก็ ให้ยืนรอดูไปก่อนนะคะ วันนี้เรามี list ของหุ้นที่แนะนำเพิ่มเข้ามาในแง่ของพื้นฐานที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ แนวโน้มดี แต่ว่าราคาในช่วงนี้ถูกภาพรวมของตลาดกดดันให้ตกลงมาเยอะนะคะ เรามองว่าน่าสนใจสำหรับการถอยรับนะคะ คือลงไปตั้งรับข้างล่างนะคะ โดยมอง outlook เป็นหลักในเชิงพื้นฐานนะคะ ตัวแรกที่เราแนะนำเข้ามาคือตัว TKS นะคะ ตัวนี้ราคาปิดเมื่อวานอยู่ที่6.55 บาทนะคะเราแนะนำจุดเข้าซื้อที่6.35 บาทนะคะ เป็นการถอยรับลงมานะคะ รอไปทำกำไรแถว6.85 บาทแล้วตัดขาดทุนที่5.90 บาทนะคะ แนวโน้มของ ไตรมาสที่2เนี่ยเรามองแนวโน้มของผลประกอบการลงพิมพ์เนี่ยจะดีขึ้น Q on Q นะคะ จากการเริ่มงานให้กับหน่วยงานภาครัฐนะคะ ในครึ่งปีหลังเนี่ยปกติจะเป็นช่วง High Season ของธุรกิจนะคะ ก็จะเห็นทิศทางการเติบโตที่ดูต่อเนื่องสำหรับตัว TKS นะคะ มีการจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอนะคะ ครึ่งปีแรกคาดว่าจะจ่าย 10 สตางค์นะคะ จากทั้งปีที่คาดว่าจะจ่ายอยู่ 40 สตางค์นะคะ ให้ยิวก็ประมาณ 6.1% นะคะ ก็น่าสนใจสำหรับการเลือกหุ้นที่ดูมีแนวโน้มดีและมีปันผลดีรองรับด้วยนะคะ ตัวที่ 2 ที่แนะนำเข้ามานะคะ คือตัว ASP นะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าในเรื่องของมูลค่าการซื้อขายในช่วงปลายไตรมาส 2 เนี่ยเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะคะทำให้มูลค่าซื้อขายเฉลี่ยต่อวันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 49,000 ล้านบาทต่อวันนะคะ ถึงแม้ว่ายังต่ำกว่าไตรมาสแรกนะคะ ที่อยู่โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 58,000 ล้านบาทต่อวัน แต่ก็สูงกว่าไตรมาส 2 ของปีก่อนหน้านี้นะคะ ที่อยู่เพียง 25,000 ล้านบาทต่อวันนะคะ จากมูลค่าการซื้อขายในไตรมาสที่2เนี่ยคาดว่าน่าจะทำให้มีผลประกอบการของ ASP เพิ่มมากขึ้นyear on year นะคะ แต่อาจจะลดลง Q on Q เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกนะคะ คาดว่า ในปี 56 เนี่ย ASP จะมีกำไรเพิ่มขึ้นกว่า 63% เทียบ year on year นะคะ แล้วก็ ASP เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ให้อัตราผลตอบแทนเงินปันผลในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงนะคะ โดยคาดว่าจะจ่ายประมาณ 39 สตางค์นะคะ ยิวจะสูงถึง 9.3% ทีเดียวนะคะ ราคาพื้นฐานมองที่ 5.60 บาทนะคะ ราคาปิดเมื่อวานอยู่ที่ 4.20 บาทนะคะสำหรับตัว ASP เราก็ให้ถอยรับลงมาที่ 4 บาทนะคะทำกำไรรอทำกำไรแถว 4.20 บาท แล้วก็ ตัดขาดทุนที่ 3.60 บาทนะคะ ตัวที่ 3 ที่แนะนำเข้ามาใน list นะคะ ก็คือตัว Q House นะคะ ตัวนี้เนี่ย เช็คยอดจอง 5 เดือนสะสมไปได้ทำไปได้ค่อนข้างดีนะคะทำได้ 50% ของเป้าแล้วนะคะ แล้วก็น่าจะมีโอกาสปรับเป้าจองในครึ่งปีหลังด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยอดจองเนี่ยยังดีกว่าคาด จนทางฝ่ายได้มีการปรับเพิ่มประมาณการทำกำไรในปีนี้ขึ้น 5% นะคะ เราคาดว่าในไตรมาสที่2เนี่ยจะมีงบดีขึ้นทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะคะ จากการโอนคอนโดใหม่ที่3 โครงการนะคะ มีลุ้นงบไตรมาส 2 ออกมาดีนะคะ พื้นฐานไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่มีพัฒนาการในที่ดีขึ้นด้วยนะคะ ราคาหุ้นที่ตกมามากเนี่ยจนล่าสุดเนี่ยซื้อขายใกล้ PE ที่ 10 เท่าเทียบกับ growth การทำกำไรจากการดำเนินงานกว่า 12% แล้วก็ค่าเฉลี่ย PE ในอดีตที่เทรดกันอยู่ที่ 13 เท่าเนี่ยราคานี้เรามองว่าน่าสนใจนะคะ ปิดเมื่อวานอยู่ที่3บาท32นะคะ เราให้ถอยรับลงมาที่3บาท24นะคะทำกำไรรอทำกำไรแถว3บาท50ตัดขาดทุนที่3บาท14นะคะ ตัวที่ 4 ใน list นะคะที่แนะนำเข้ามาเป็นทางเลือกก็คือตัวเดลต้านะคะ ตัวนี้เนี่ยเราคาดการณ์ว่าผลการดำเนินงานจะดีขึ้นจากการขายสินค้าที่มีmargin สูงมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีแผนเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารลงนะคะ จะสนับสนุนทำให้กำไรขยับดีขึ้น year on year นะคะ การอ่อนค่าของบาทเนี่ยจะช่วยให้ margin ดีขึ้นด้วยนะคะ อีกทั้งยังเป็นหุ้นที่ มีเรื่องของการจ่ายเงินปันผลในเกณฑ์ดีราวๆ6%ต่อปีนะคะ เป็นอีกหนึ่ง รายชื่อที่ดูน่าสนใจนะคะ ราคาปิดเมื่อวานอยู่ที่34 บาทนะคะ ก็แนะนำจุดเข้าซื้อที่ 34ทำกำไรที่ 36 แล้วก็ตัดขาดทุนที่ 31 บาทนะคะ ตัวที่ 5 นะคะ คือตัว QTC นะคะ ตัวนี้เนี่ยไตรมาสที่ 1 ที่ผ่านมาเนี่ยมีกำไร 8.96 ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่มีกำไรเพียง 2 แสนล้านบาท2แสนบาทนะคะ ก็มองว่าโดยปกติแล้วเนี่ยตัว QTC เนี่ยจะมีรายได้สูงในไตรมาสที่ 3 แล้วก็ 4 นะคะ เพราะจะรับรู้รายได้จากงานของภาครัฐนะคะ ก็คือตัวกฟน. แล้วก็ตัวกฟผ.นะคะ คาดว่าในปีนี้กำไรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 11%เทียบ year on year นะคะ ราคาปิดเมื่อวาน5บาท65นะคะ เราให้ถอยรับมาที่5บาท20นะคะรอทำกำไรที่5บาท45แล้วก็ตัดขาดทุนที่ 5 บาทนะคะ ตัวที่ 6 นะคะ คือตัวโรบินส์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเรามองว่าในช่วงวันที่ ช่วงการดิ่งลงของตลาดในรอบนี้นะคะ เริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ จนเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนจากสถิติแล้วเนี่ยโรบินส์เป็นหนึ่งใน list ที่ถูก short sell ออกมานะคะ ก็เกือบ 900,000 หุ้นนะคะ หรือราวๆ 5%ของหุ้นโรบินที่มีการซื้อขายในตลาดในระหว่างนี้นะคะทำให้เซ็ตเนี่ยภาพโดยรวมที่ปรับลงแรงเนี่ยก็ถ้ามีช่วงของการดีดกลับเนี่ยก็อาจจะมีแรงซื้อกลับเพื่อปิด position ในส่วนของ short ด้วยนะคะ แล้วก็บริษัทมีแผนในการขยายสาขาเพิ่มขึ้นราว 5 สาขาต่อปีนะคะ ตั้งแต่ปี 55 จนถึงปี 59 นะคะ เน้นต่างจังหวัดที่มีกำลังซื้อนะคะ รวมถึงใกล้ชายแดนประเทศเพื่อนบ้านเพื่อรองรับ AEC นะคะ ทั้งนี้เราคาดว่าโรบินส์เนี่ยจะคงสถานะของผู้นำธุรกิจด้านห้างสรรพสินค้าในต่างจังหวัดนะคะ คาดหมายกำไรในปี 56-58 ขยายตัวเฉลี่ยในระดับ 23%ต่อปีนะคะ ก็มีแนวโน้มที่ดูค่อนข้างดีสำหรับตัวโรบินส์นะคะ ก็อาจจะถอยรับลงมาจากราคาปิดเมื่อวานที่ 67.25 บาทนะคะ เราให้มารอซื้อแถว 65 บาทนะคะ แล้วก็ทำกำไรที่ 68 บาท ตัดขาดทุนที่ 61 บาทค่ะ ตัวสุดท้ายที่แนะนำเข้ามาใน list นะคะ ก็คือตัวบางจากนะคะ ตัว BCP เนี่ย เรามองแนวโน้มไตรมาสที่2เนี่ยได้การใช้กำลังการกลั่นที่สูงขึ้นเข้ามาช่วยชดเชยผลกระทบจากการอ่อนตัวของราคาน้ำมันนะคะกอบกับรับรู้ผลการดำเนินงานของธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์นะคะเฟส 2 เพิ่มเติมนะคะมีความเป็นไปได้ที่จะรับรู้เงิน เคลมประกันเพิ่มเติมจากเหตุไฟไหม้เมื่อปีก่อนหน้าด้วยนะคะราคาปิดเมื่อวานอยู่ที่ 33.50 บาทนะคะให้ถอยตั้งรับที่ 32.25 บาทนะคะทำกำไรที่ 34.25 บาทแล้วก็ตัดขาดทุนที่ 31 บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ